พี่มี่เป็นหนี้แสนแรกหนักอกหนักใจมากเลยนะแสนแรกอะแต่พี่มี่ปลดหนี้หนึ่งแสนได้ เพราะว่าพี่มี่หยอดกระปุกวันละห้าบาท เพราะอะไรรู้ไหมแก่นแท้ของการที่พี่มี่ปลดหนี้หนึ่งแสนได้ มันมาจากเรื่องเล็กๆง่ายๆเลย แต่มันเป็นการใส่ใจนะทุกคนพี่มี่ปลดหนี้หนึ่งแสนภายในสามเดือน ด้วยการที่พี่มี่หยอดเงินในกระปุกวันละห้าบาทณตอนนั้นนะ พี่มี่มีปัญญาแค่วันละห้าบาทจริงๆ เพราะว่ามันต้องเจียดเงินนะทุกคน ถ้าวันนี้นะ คนที่มีหนี้นะคะ ถ้าคุณอยากจะได้ปาฏิหาริย์เหมือนที่พี่มี่ได้นะ คุณมีหน้าที่แค่เชื่อมั่นว่าหนี้ที่เป็นเนี่ยศักยภาพของเราเนี่ยเราสามารถปลดหนี้ได้ ให้ใช้เทคนิคพี่มี่เลยค่ะ จะหยอดเงินวันละบาทก็ได้ หรือวันละห้าบาทก็ได้ เพราะกฎแรงดึงดูดในเมื่อเราเก็บเงินเก่งคือดึงดูดเงินเก่งค่ะ เพราะเรากำลังเอาเงินอะมาใส่กระปุกทุกวันทุกวัน มันคือการที่เราดึงดูดเงินเข้ามาค่ะกฎแรงดึงดูดเขาทำงานง่ายๆ เขาไม่มีอะไรซับซ้อน เพราะว่าเราเอาเงินมาใส่ทุกวัน เอาเงินมาใส่ทุกวัน เอาเงินมาใส่ทุกวัน แล้วเรามีเป้าหมายในใจ กระปุกเนี้ยฉันจะเอาไปจ่ายหนี้